เมื่อชายคนหนึ่งเขาเนี่ยได้รับเลี้ยงแมวส้มตัวหนึ่งมา โดยที่เขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าเจ้าแมวอ้วนตัวนี้มันนี่คือแมวที่อันตรายที่สุดในโลก ก่อนสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง TOON MINDS เช่นเคย และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 56 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของทีมงาน และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังเรือแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า The Garfield Movie กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด มันเนี่ยจะเริ่มต้นที่การ์ฟิลด์แมวส้มตัวอ้วนพันธุ์แท็บบี้ ที่เขาเนี่ยหวนนึกถึงวันแรกที่เขาได้พบกับจอห์นเจ้านายของเขา โดยในคืนนั้น การ์ฟิลด์เนี่ยก็ถูกพ่อแท้ๆนำมาทิ้งไว้ที่ตรอกแห่งหนึ่ง และเขาเนี่ยก็รออยู่นานมาก ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ไม่กลับมาเสียทีทำให้เจ้าแมวส้มตัวจิ๋วก็เลยเริ่มออกมาสำรวจสถานที่รอบๆ จนได้เห็นว่าฝั่งตรงกันข้ามกับที่เขาอยู่นั้น มันเนี่ยมีร้านขายอาหารที่พนักงานกำลังเสิร์ฟพิซซ่าอยู่ และโดยความหิวทำให้เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจเดินออกมาจากที่ที่ถูกทิ้งไว้ และก็ข้ามถนนไปเพื่อเกาะกระจกดูบรรยากาศภายในร้าน ซึ่งในเวลานั้นเอง จอห์นเนี่ยก็มารับประทานอาหารเพียงลำพัง และเขาเนี่ยก็เพิ่งได้รับพิซซ่าจากพนักงาน โดยที่หน้าร้านมันเนี่ยก็ปรากฏร่างของเจ้าแมวเด็กสีส้มที่จ้องมองดูเขาอยู่ ซึ่งจอห์นเนี่ยก็เอ็นดูเจ้าแมวเด็กมาก จึงตัดสินใจเปิดหน้าต่างเอาตัวมันเข้ามา และก็แบ่งพิซซ่าให้กิน ซึ่งจากนั้นเจ้าแมวส้มเนี่ยก็ได้ป่วนไปทั่วร้าน โดยจอห์นเนี่ยก็พยายามอย่างมากที่จะพามันออกมาจากร้าน โดยไม่ให้พนักงานเนี่ยจับได้ แม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะเอ็นดูเจ้าแมวมาก แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะให้เจ้าแมวกลับบ้านไปกับเขาด้วย เพราะเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านเช่าที่ห้ามเลี้ยงสัตว์ แต่ถ้าว่าเมื่อถึงเวลาบอกลา จอห์นเนี่ยกลับไม่สามารถบอกลาเจ้าแมวเด็กสีส้มได้ และนั่นก็คือสาเหตุที่การ์ฟิลด์บอกว่าเขารับเลี้ยงจอห์นมาตั้งแต่วันนั้น และเพราะแบบนี้เอง จอห์นเนี่ยก็เลยต้องย้ายเข้ามาอาศัยในบ้านหลังใหม่ และเขาเนี่ยก็รับเลี้ยงสุนัขเพิ่มอีกหนึ่งตัว ซึ่งชื่อของมันเนี่ยก็คือโอดี้ และทั้งสามเนี่ยก็อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในบ้านของพวกเขา แต่ทว่าในคืนหนึ่งในระหว่างการลงมาหาของว่างมื้อดึกที่หน้าตู้เย็น กาฟิลและโอดี้เนี่ยก็ถูกจับตัวไปยังห้างสรรพสินค้าร้างแห่งหนึ่ง ด้วยฝีมือของโลแลนและโนแลน สุนัขคู่หูอ้วนผอม โดยพวกเขาเนี่ยก็จับกาฟิลและโอดี้มัดห้อยหัวลงมาอยู่กลางห้าง แม้ว่ากาฟิลจะพยายามขู่ทั้งคู่มากเท่าไหร่ แต่มันเนี่ยก็ไม่ช่วยให้กาฟิลรอดพ้นจากการถูกห้อยไว้ไปได้ แต่กระทั่งมาถึงเวลาที่กาฟิลถอดใจ เงาดำใหญ่เนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้น ก่อนจะให้ความช่วยเหลือเขาและโอดี้ไว้ โดยในทีแรกกาฟิลเนี่ยก็คิดว่าตัวเองกำลังจะจบชีวิตลงแล้ว จึงได้เห็นร่างของยมทูต แต่ทว่าเมื่อเขาได้ยินเสียงเรียกชื่อของตนว่าจูเนียร์แล้ว เขาเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่าเจ้าของเงาดำนี่ก็คือวิก พ่อของเขาที่เคยทอดทิ้งเขาไปนั่นเอง แล้วเมื่อได้รู้ว่าร่างตรงหน้าเนี่ยคือพ่อของตน ความโกรธเนี่ยก็คุกรุ่นขึ้นมาในใจทันที โดยความเจ็บช้ำที่เคยถูกทิ้งไว้ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ก็ทำให้กาฟิลเนี่ยฝังใจกับมัน ไม่ว่าวิกจะออกคำสั่งอะไร กาฟิลเนี่ยก็เลือกที่จะเถียงและไม่ยอมทำตามแม้แต่น้อย ทำให้ทั้งหมดเนี่ยก็เลยยังไม่ทันได้หนีกัน ก่อนที่จู่ๆในตอนนั้นเองร่างของแมวสาวพันธุ์เปอร์เซียเนี่ยก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน โดยเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าจิง และเธอเนี่ยก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการลักพาตัวในครั้งนี้ โดยในอดีต เธอเนี่ยเคยเป็นแมวนอกเขตเมืองลอนดอน ที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นแมวที่โด่งดัง ซึ่งเธอเนี่ยก็ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายเข้ามาในเมือง แต่สุดท้ายแล้ว เธอเนี่ยก็ทำมันไม่สำเร็จ โดยหลังจากที่แผนการไม่สำเร็จ เธอเนี่ยก็ระหกระเหินจนได้มาเจอกับวิกและพรรคพวกของเขา ซึ่งการได้เจอวิก มันเนี่ยก็เป็นเสมือนแสงสว่างให้กับเธอในเวลานั้น ถึงจะไม่เด่นไม่ดัง แต่ก็ยังมีกันและกัน แต่ทว่าในวันหนึ่ง ในระหว่างที่เธอ วิก และพรรคพวกกำลังเข้าขโมยนมในฟาร์มแลคโตส สัญญาณเตือนภัยเนี่ยก็ได้ดังขึ้น โดยวิกและพรรคพวกเนี่ยก็ทิ้งเธอไว้เพียงลำพัง และมันเนี่ยก็ส่งผลให้เธอโดนจับติดคุกอยู่นานหลายปี และมันเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายกับเธอมาก ทำให้เธอเนี่ยก็เลยใช้เวลานั้นสร้างแผนการใหม่ขึ้นมา โดยจิงเนี่ยก็พาตัวเองหนีออกมาจากคุก ก่อนจะวางแผนแก้แค้นวิก ทำให้เธอเนี่ยก็เลยจับตัวกาฟิลที่เป็นลูกของวิกมา เพราะต้องการให้ทั้งสองเนี่ยไปขโมยนมมาชดใช้ให้เธอ ตามจำนวนวันที่เธออดกินนมไป นับตั้งแต่เรื่องคืนนั้น ไปจนถึงวันที่เธอได้ออกมาจากคุก และก็คิดเป็นจำนวนขวดได้ราวๆ 1,600 กว่าขวด และพอกาฟิลได้ฟังดังนั้น เขาเนี่ยก็รู้สึกไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ที่ตนเองเนี่ยจะต้องไปร่วมขบวนการนี้ด้วย เพราะเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่โดนวิกทิ้งเช่นกัน แต่ทางด้านของจิงเนี่ยก็ยืนยันว่าเธอเนี่ยต้องการเห็นความลำบากและทรมานใจที่สองพ่อลูกเนี่ยมีต่อกัน โดยแผนการขโมยนมในครั้งนี้ จึงจำเป็นจะต้องมีทั้งกาฟิล วิก และก็โอดี้ โดยเธอเนี่ยก็ให้เวลาทั้ง3 72 ชั่วโมง และเพื่อป้องกันไม่ให้กาฟิลหนี เธอเนี่ยก็ได้ส่งสมุนโลแลนกับโนแลนไปคอยจับตาดูอยู่ตลอดการเดินทาง โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นพอถึงในเช้าวันต่อมา จอห์นเนี่ยก็ได้ตื่นนอนขึ้นมา ก่อนจะเริ่มสังเกตเห็นว่ากาฟิลและโอดี้เนี่ยหายไป ทำให้เขาเนี่ยก็เลยพยายามติดต่อหาหน่วยงานและคนมาช่วยค้นหา แต่มันเนี่ยก็ดูจะไม่เป็นผลสักเท่าไหร่นัก และในขณะเดียวกันที่ทางด้านของการ์ฟิลด์กับโอดี้นั้น ทั้งสองเนี่ยก็กำลังเดินทางไปยังฟาร์มแลคโตสด้วยการเดินทางโดยรถไฟ ซึ่งวิกเนี่ยก็เสนอให้การ์ฟิลด์และโอดี้โดดขึ้นรถไฟสินค้าในระหว่างทาง ซึ่งมันเนี่ยก็ดูเป็นเรื่องง่ายสำหรับวิกและโอดี้มาก แต่สำหรับการ์ฟิลด์นั้น เขาเนี่ยก็ถูกดีดไปมาอยู่นานกว่าจะขึ้นมาบนรถไฟได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าด้วยความคุกรุ่นที่อยู่ในใจของสองพ่อลูก ก็ทำให้ตลอดทาง ทั้งสองเนี่ยก็เลยโต้เถียงกันไม่หยุด ซึ่งกาฟิลเนี่ยก็ไม่ยอมวิกแม้แต่เรื่องเดียว โดยทั้งคู่นี่ก็เถียงกันจนกระทั่งเดินทางมาถึงฟาร์มแลคโตส โดยในทีแรกวิกเนี่ยก็คิดว่าการขโมยนมในวันนี้ มันน่าจะเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ง่ายๆ แต่ทว่าเมื่อมาถึงเขาเนี่ยก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของฟาร์มที่เปลี่ยนไปมาก ซึ่งตอนนี้แลคโตสฟาร์มเนี่ยก็มีระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดและทันสมัยมากทำให้แม้แต่การจะก้าวข้ามผ่านรั้วไป มันเนี่ยก็เป็นเรื่องยากแล้ว และเมื่อได้เห็นดังนั้น กาฟิลเนี่ยก็แทบอยากจะหัวโขกต้นไม้เลย ซึ่งระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังทำท่าทางเอาหัวโขกอยู่นั้น สายตาของเจ้าแมวอ้วนก็เหลือบไปเห็นวัวกระทิงไฮแลนด์ที่หน้าตาเหมือนกับโลโก้ของฟาร์มไม่มีผิด โดยวัวกระทิงตัวนี้นี่ก็มีชื่อว่าออตโต้ ซึ่งกาฟิลเนี่ยก็คิดว่าออตโต้น่าจะรู้ถึงวิธีการเข้าไปในฟาร์มได้ ทำให้เขาเนี่ยก็เลยเข้าไปพูดคุย และก็สร้างมิตรภาพกับออตโต้ทันที แต่ทว่าตัวของออตโต้นั้นมันก็ดูไม่ได้สนใจในตัวของการ์ฟิลด์มากนัก ซึ่งสิ่งเดียวที่ออตโต้สนใจนั่นก็คือเอเทลวัวสาวที่ยังคงอยู่ในฟาร์มแลคโตส ทำให้ทางด้านของโอดี้ที่เห็นถึงความเศร้าในตัวของออตโต้ที่มองไปยังวัวสาวเขาเนี่ยก็เลยเข้าไปปลอบใจ ทำให้ออตโต้เนี่ยก็เลยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟัง โดยตาแก่แลคโตสเจ้าของฟาร์มคนเก่าเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องขายฟาร์มให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งหลังจากบริษัทเข้ามาซื้อกิจการแลคโตสฟาร์มแล้วพวกเขาเนี่ยก็จับออตโต้แยกออกจากเอเทลวัวสาวที่เป็นแฟนของเขา โดยคนพวกนั้นเนี่ยก็ใช้เอเทลเป็นจุดขายของฟาร์มและเขาเองเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอเธอแค่วันละ2 ครั้ง ครั้งละไม่กี่วินาทีเท่านั้น พอวิกได้ฟังเรื่องราวอันน่าเศร้าจากออตโต้ก็บอกให้กาฟิลเนี่ยถอดใจและไปหาทางอื่นเข้าไปในฟาร์มแทน แต่ทว่ากาฟิลเนี่ยก็ยังไม่อยากยอมแพ้จึงขอให้ออตโต้เนี่ยช่วยบอกใบ้ ทำให้ทางด้านของวิกที่เห็นลูกไม่ยอมแพ้จึงได้ยื่นข้อเสนอที่จะช่วยเอเทลออกจากฟาร์ม ซึ่งพอออตโต้ได้ยินข้อเสนอของวิกเขานี่ก็สนใจและเขานี่ก็ตอบรับทันทีและตัวของออตโต้เขาเนี่ยก็ได้ให้ความช่วยเหลือ2พ่อลูกแมวกับ1หมาในที่สุด และพอแบบนั้นทำให้ออตโต้เนี่ยก็เลยวาดแผนผังของฟาร์มให้ทุกคนดูพร้อมใช้สัญลักษณ์แทนสถานที่ต่างๆในฟาร์ม โดยเขาเนี่ยก็บอกกับทุกคนว่าจุดที่อันตรายที่สุดเนี่ยก็คือโรงงานผลิตนมเนยและก็ชีสที่เขาเนี่ยใช้ลูกโอ๊กเป็นสัญลักษณ์ โดยเขาเนี่ยก็วางแผนให้ทุกคนเข้าไปในฟาร์มและก็อ้อมไปยังรถขนนมโดยใช้ช่องทางระบายอากาศ ซึ่งกุญแจของรถเนี่ยจะถูกแขวนไว้ที่บอร์ดติดกับประตูโดยหลังจากที่ขโมยรถขนนมได้แล้วลำดับต่อมาทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าไปช่วยเอเทลแฟนสาวของเขาออกมาด้วย โดยการจะเข้าไปทำตามแผนได้นั้นทุกคนเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีทักษะบางอย่างก่อน ซึ่งออตโต้เนี่ยก็พาทุกคนมาฝึกทักษะที่ว่าแต่ทว่าตลอดระยะเวลาของการวางแผนและการเริ่มต้นฝึกกาฟิลกับวิกเนี่ยก็ยังคงเอาแต่ทะเลาะกันไม่หยุดและมันเนี่ยก็ร้อนไปถึงโอดี้ที่ต้องช่วยออตโต้จัดการเรื่องนี้ โดยทางด้านของโอดี้เขาเนี่ยก็หลอกล่อสองพ่อลูกให้มายังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งก่อนจะจับทั้งคู่มัดไว้กับต้นไม้นั้น และแม้กระทั่งในช่วงเวลาที่จะแก้เชือกทั้งสองเนี่ยก็ยังไม่วายเถียงกันอยู่ดี ซึ่งระหว่างการโต้เถียงนั้นจู่ๆวิกเนี่ยก็บอกกับกาฟิลว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทิ้งกาฟิลไป แต่ความจริงที่เกิดขึ้นในมุมของวิกก็คือเขาพากาฟิลไปหลบฝนที่ตอกนั้นก่อนจะออกมาเพื่อหาอาหารกลับไปให้กาฟิลแต่ด้วยความที่ที่เขาไปหาอาหารนั้นมันเนี่ยเป็นถังขยะของร้านอาหารร้านหนึ่งพนักงานในร้านเนี่ยก็ออกมาคุยโทรศัพท์อยู่นานทำให้เขาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรก่อนจะได้อาหารกลับมาให้ลูก แต่ทว่าเมื่อเขากลับมาที่ตอกนั้นเขาเนี่ยก็กลับไม่พบกาฟิลอยู่แล้ว และเขาเนี่ยก็ตามหากาฟิลต่อจนได้พบว่ากาฟิลเนี่ยมีความสุขอยู่กับจอห์นในร้านอาหาร โดยวิกเนี่ยก็คิดว่าจอห์นคงดูแลกาฟิลได้ดีกว่าเขาจึงตัดสินใจยอมปล่อยกาฟิลไปและก็ให้จอห์นเนี่ยรับอุปการะกาฟิล ส่วนตัวของเขาเองเนี่ยก็ถอยออกมาและก็คอยเฝ้ามองดูกาฟิลอยู่ห่างๆ ซึ่งวิกเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าที่จริงเขาเนี่ยก็แวะไปเยี่ยมกาฟิลอยู่บ่อยๆแต่พอได้เห็นความเป็นอยู่ที่ดีของกาฟิลเขานี่ก็เลือกที่จะไม่แสดงตัว ซึ่งพอกาฟิลได้ฟังดังนั้นเขานี่ก็เข้าใจและก็เลือกที่จะให้อภัยในตัววิก และทางด้านของออตโต้เมื่อได้เห็นว่าสองพ่อลูกปรับความเข้าใจกันได้แล้วก็ได้เข้ามาบอกให้พวกเขาเนี่ยเตรียมลุยเข้าไปในฟาร์มได้ ซึ่งขณะเดียวกันโรแลนด์กับโนแลนพวกเขาเนี่ยก็รายงานความคืบหน้าให้จิงทราบ ซึ่งทันทีที่เธอได้ข่าวเธอเนี่ยก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ควบคุมสัตว์เกี่ยวกับการขโมยนมในครั้งนี้ ซึ่งความจริงแล้วจิงเนี่ยก็หวังให้วิกกับการ์ฟิลด์ถูกจับเหมือนที่เธอโดน แม้ในทีแรกเจ้าหน้าที่เนี่ยจะฟังเธอไม่รู้เรื่องก็ตาม แต่มาร์ทมาโลนเจ้าหน้าที่แสนดุเนี่ยก็ได้เปิดแอปแปลเสียงจนเธอเนี่ยฟังจริงรู้เรื่อง ทำให้เธอเนี่ยก็เลยเฝ้าติดตามสถานการณ์ภายในฟาร์มทันทีเพราะเธอเนี่ยเชื่อว่าแมวเนี่ยไม่ใช่สัตว์ที่ชอบล้อเล่นเหมือนกับหมา และในเวลาเดียวกันนั่นเองที่ทางด้านของการ์ฟิลด์วิกและก็โอดี้ ทั้งสามเนี่ยก็ได้แฝงตัวเข้ามาในฟาร์มด้วยการปลอมเป็นกระเป๋าของกลุ่มเด็กนักเรียนที่มาทัศนศึกษาภายใต้การควบคุมและก็นำทางของออตโต้ที่ได้สื่อสารกับพวกเขาผ่านหูฟังลูกโอ๊กเล็ก ซึ่งทั้งสามเนี่ยก็สามารถลอบเข้ามาในท่อระบายอากาศได้สำเร็จโดยสิ่งที่พวกเขาต้องระวังก็คือการไม่เข้าไปใกล้โรงงานตามที่ออตโต้ว่า แต่สุดท้ายแล้วช่องทางระบายอากาศก็ได้พาพวกเขาเข้ามาโผล่ในโรงงานผลิตเนยและชีส ซึ่งตัวของกาฟิลเขานี่ก็ดันเป็นคนเดียวที่ตกจากท่อระบายอากาศไปอยู่กลางโรงงาน ซึ่งเขานี่ก็ทับก้อนชีสขนาดใหญ่ที่มันเนี่ยกำลังจะโดนนำไปแปรรูปทำให้โอดี้ที่เห็นว่ากาฟิลกำลังจะตกอยู่ในอันตรายก็ได้เข้าไปช่วยเหลือกาฟิลเอาไว้ แต่ทั้งคู่เนี่ยก็ไม่อาจรอดพ้นจากมีดที่กำลังหั่นชีสออกเป็นชิ้นแต่โชคดีที่วิกเนี่ยเห็นเข้าแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือทั้งสองเอาไว้ได้ทัน โดยหลังจากที่รอดพ้นจากความตายมาได้ทั้งสามเนี่ยก็พากันออกมายังจุดโหลดสินค้าตามคำบอกเล่าของออตโต้ แต่ทว่าตอนนี้ที่บอร์ดแขวนกุญแจเนี่ยกลับไม่มีกุญแจอยู่เลยสักดอกเดียว ซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นเพราะมาร์ทมาโลนที่เธอเนี่ยไหวตัวทัน โดยเธอเนี่ยก็เก็บกุญแจรถไว้กับตัวเอง ซึ่งพอกาฟิลเห็นลูกกุญแจในมือมาร์ทเขาเนี่ยก็พยายามจะแย่งชิงกุญแจมาทำให้เขาเนี่ยก็เลยโดนจับมัดขาเอาไว้ พอโอดี้เห็นท่าไม่ดีเขาเนี่ยก็เลยเข้ามาพยายามแย่งกุญแจด้วยอีกคน ทำให้กาฟิลเนี่ยจึงใช้เวลานี้แจ้งข่าวแก่ออตโต้ ทำให้เจ้าวัวกระทิงก็เลยเอาตัวเองออกมาเป็นเหยื่อล่อที่รั้วของฟาร์มเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเจ้าหน้าที่ในฟาร์ม ทำให้ทางด้านของวิกเขาเนี่ยก็เลยอาศัยจังหวะนี้เอ่ยปากขอโทษลูกและก็จัดการโยนกาฟิลไปทับมาร์ทจนเธอเนี่ยล้มลงและกุญแจรถเนี่ยก็หลุดออกมาจากมือของเธอ ทำให้วิกเนี่ยก็เลยตรงเข้าไปคว้ากุญแจก่อนจะออกรถทันทีโดยที่ทิ้งกาฟิลและโอดี้ไว้ตรงนั้น ซึ่งหลังจากความวุ่นวายในฟาร์มจบลงกาฟิลและโอดี้เนี่ยก็ถูกส่งไปอยู่สถานกักกันสัตว์ ทำให้กาฟิลเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้พบกับเพื่อนเก่าของวิก ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เล่าเรื่องของวิกให้กาฟิลฟังมากมาย ทั้งเรื่องที่วิกเนี่ยเป็นคนไว้ใจไม่ได้และเรื่องที่วิกเนี่ยถูกขับไล่ออกจากทีมเพราะเขาเนี่ยเอาแต่จะไปหาลูกที่เอาแต่กิน โดยเพื่อนของวิกเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าส่วนมากวิกจะไปหาลูกชายในคืนวันอาทิตย์แม้ไปแล้ววิกจะไม่เคยพบลูกชายของเขาเลยสักครั้งก็ตามโดยเขานี่ก็ทำได้แค่แอบมองดูลูกชายอยู่ที่ต้นโอ๊กฝั่งตรงข้ามบ้านของลูกเท่านั้น และแม้ว่าจะได้ฟังมาดังนั้นแต่กาฟิลเนี่ยก็ยังไม่ปักใจเชื่อเพราะเขาเนี่ยเพิ่งถูกวิกทิ้งมาสดๆร้อนๆเลย โดยที่ต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานนัก จอห์นเนี่ยก็ได้มาถึงสถานกักกันสัตว์และเขาเนี่ยก็ช่วยการ์ฟิลด์และโอดี้ออกมาก่อนจะพาทั้งคู่กลับมากินอาหารเย็นแสนอร่อย ซึ่งในมื้อเย็นของวันนั้นก่อนจะลงมือกินข้าวกาฟิลเนี่ยก็สังเกตเห็นต้นโอ๊กต้นใหญ่ผ่านทางหน้าต่างบ้านทำให้เขาเนี่ยก็เลยหวนนึกถึงคำพูดของเพื่อนเก่าของวิก ทำให้การ์ฟิลเนี่ยก็เลยตัดสินใจเดินออกไปดูเพราะจำได้ว่าเพื่อนคนหนึ่งของวิกเนี่ยบอกเอาไว้ว่าวิกเนี่ยมักจะขีดจำนวนเสมอเวลามาหาเขา ซึ่งการ์ฟิลเนี่ยก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่แต่เขาเนี่ยก็ไม่เห็นแม้สักขีดที่ว่า แต่ทว่าเมื่อเขานอนลงบนกิ่งไม้เขาเนี่ยก็ได้พบกับขีดจำนวนมากมายบนต้นไม้ต้นนี้ ทำให้การ์ฟิลเนี่ยก็ได้รู้ความจริงที่ว่าพ่อเนี่ยก็รักเขาไม่แพ้สิ่งใด และเมื่อคิดย้อนกลับไปพ่อเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเขาเอาไว้แต่พอวิกรู้ดีว่าจิงเนี่ยจะไม่มีทางปล่อยเขาไปแน่จึงได้เลือกที่จะทำแบบนี้เพื่อให้จอห์นมีโอกาสได้เจอกับกาฟิลอีกครั้ง โดยหลังจากที่ได้รู้แบบนั้นแล้วกาฟิลเนี่ยก็คิดจะไปช่วยพ่อของเขา ทำให้เขากับโอดี้เนี่ยก็เลยกลับไปยังแหล่งกบดานของจิงทำให้ได้รู้แผนของจิงที่เขาเนี่ยคิดจะฆ่าวิกด้วยการจับเขามัดใส่รถไฟแล้วก็ผลักให้ตกจากสะพานแขวนก่อนจะลงไปที่เหวที่เต็มไปด้วยหินแหลมคม และพอได้รู้แบบนั้นแล้วกาฟิลเนี่ยก็เลยรีบติดต่อหาออตโต้เพื่อจะขอความช่วยเหลือ ทำให้จากนั้นเขาเนี่ยก็ให้ออตโต้ดีดเขาเข้าไปในรถไฟเพื่อจะช่วยแก้มัดให้วิก ส่งผลให้จิงเนี่ยก็โกรธมากที่รู้ว่ากาฟิลพยายามจะทำลายแผนการของเธอ ทำให้เธอเนี่ยก็เลยสั่งโรแลนด์กับโนแลนด์ให้ไปจัดการกับสองพ่อลูก แต่กาฟิลเนี่ยก็งัดเอากำลังเสริมของเขาอย่างโดรนขนอาหารออกมาช่วยทำให้การต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เลยเริ่มต้นขึ้นโดยระหว่างนั้นกาฟิลเนี่ยจะต้องให้วิกเดินทางมายังตู้สุดท้ายของรถไฟเพื่อหาจังหวะที่เหมาะสมจะกระโดดจากรถไฟไปยังตาข่ายที่โอดี้ทำไว้เพื่อที่จะรองรับพวกเขา แต่ทว่าเมื่อสองพ่อลูกกระโดดลงไปแล้วนั้นความตึงที่มากเกินไปของตาข่ายก็ทำให้ทั้งสองเด้งกลับมาที่รถไฟอีกรอบ ทำให้จริงที่ได้ทีก็เลยสั่งให้โนแลนกับโรแลนจับสองพ่อลูกเอาไว้และก็สั่งให้พวกเขาโยนทั้งสองลงสู่หินแหลมคม และพอเป็นแบบนั้นทำให้สองพ่อลูกเนี่ยก็เลยกล่าวขอโทษกันและกันทำให้โรแลนกับโนแลนที่เห็นความรักของสองพ่อลูกที่มีต่อกันพวกเขาเนี่ยก็รู้สึกเห็นใจจนได้หันมาขัดคำสั่งจริง และพอเป็นแบบนั้นเธอเนี่ยก็เลยโมโหมากจึงจัดการผลักทุกคนให้ตกลงไปในเหวลึก แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานตัวของเธอเองเนี่ยก็ชนเข้ากับขอบสะพานจนเธอเนี่ยตกลงมาด้วยเช่นกัน ทำให้ออตโต้ที่เห็นดังนั้นเขาเนี่ยก็เลยรีบใช้เชือกช่วยทุกคนเอาไว้ก่อนจะพาทุกคนลงมาบนตาข่ายที่โอดี้เตรียมเอาไว้แล้ว และพอทั้งหมดรอดมาได้พวกเขาเนี่ยก็จับตัวจิงเอาไว้และก็ได้โทรไปแจ้งข่าวให้ฟาร์มทราบว่าจิงเนี่ยคือตัวการที่แท้จริง โดยพวกเขาเนี่ยก็จะส่งมอบตัวเธอให้แลกกับเอเทลซึ่งมาร์ทเนี่ยก็ยอมทำตามข้อเสนอของพวกเขาทำให้เอเทลเนี่ยก็ได้ออกจากฟาร์มแล้วก็มาอยู่กับออตโต้แบบสมใจ ส่วนทางด้านของโรแลนด์และโนแลนที่กลับใจพวกเขาเนี่ยก็ได้ทำงานเป็นสุนัขเฝ้ายามให้กับมาร์ท ส่วนจริงที่โดนมาร์ทเอาตัวไปเธอเนี่ยก็ได้รับโทษต้องไปทำงานเพื่อสังคม และในเวลาเดียวกันนั้น ที่ทางด้านของการ์ฟิลด์กับโอดี้พวกเขาเนี่ยก็ได้กลับบ้านไปหาจอห์นดังเดิม โดยที่ในครั้งนี้การ์ฟิลด์เนี่ยก็มีวิกมาเป็นแขกประจำบ้านของพวกเขา โดยวิกเนี่ยก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของลูกอย่างเป็นทางการ ก่อนที่หนังเรือแอนิเมชันเรื่องนี้จะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรือแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า The Garfield Movie โดยหลังจากที่ดูจบ ผมเนี่ยก็รู้สึกชอบแอนิเมชันเรื่องนี้มากๆเลยครับ พอดูจบแล้วเนี่ยก็บอกเลยว่าน่ารักป่วนๆตามสไตล์การ์ฟิลด์เลย และเนื้อเรื่องนี้ก็เบาสมองมาก มันเนี่ยทั้งฮาเพลินๆ มีความอบอุ่นให้ยิ้มตาม ถึงจะไม่ใช่การ์ตูนที่มีอะไรซับซ้อนมาก แต่ก็ดูแล้วสบายใจ เหมาะกับการดูคลายเครียดทั้งครอบครัว ถ้าเกิดว่าในวันหยุดนี้ ใครกำลังหาแอนิเมชันดีๆดูอยู่สักเรื่องแล้วก็ เรื่อง The Garfield Movie ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากแนะนำเลยครับ และสำหรับเพื่อนๆเลยครับ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบแล้ว เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นเกี่ยวกับแอนิเมชันเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง ถ้าเกิดว่าใครที่มีความคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนแอนิเมชันเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 5.7 เต็ม 10 คะแนนครับ และสำหรับเรื่องหน้า พวกเราชาว TOON MINDS จะเอาแอนิเมชันเรื่องอะไรมาสปอยกันอีก ก็ฝากเพื่อนๆในกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้พวกเราชาว TOON MINDS ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ